ถ้าคุณกินไข่แบบนี้ลดไขมันในเลือดได้ไวแบบสุดๆนะคะ ไข่เนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนชั้นดีที่ย่อยง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ดี ในไข่เนี่ยอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็น ซึ่งจะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนต่างๆนะคะ และในไข่เนี่ยยังอุดมไปด้วยโคลีนแล้วก็ซีแซนทีนช่วยบำรุงสายตารวมไปถึงมีลูทีนนะคะ ซึ่งช่วยบำรุงสมองนะ ป้องกันภาวะสมองเสื่อมหรือว่าป้องกันอัลไซเมอร์ได้นะคะ ซึ่งไข่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานไข่ผิดวิธี แทนที่จะได้ประโยชน์อาจเพิ่มความเสี่ยงของภาวะไขมันในเลือดสูง เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่การจะมาแนะนำเคล็ดลับในการบริโภคไข่นะคะ บริโภคยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด และช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ไวแบบสุดๆ ใครอยากรู้ว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่1นะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยทานไข่ต้มเป็นหลักนะคะ แทนการทานไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยปรุงไข่นะคะ โดยการเอาไปปรุงเป็นไข่ดาวหรือว่าปรุงเป็นไข่เจียวเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องใช้น้ำมันเยอะ ซึ่งจะทำให้เราได้แคลอรี่เยอะนะคะ ซึ่งไข่ต้ม1ฟองเนี่ยจะให้โปรตีน7กรัม แต่ให้พลังงานแค่75กิโลแคลอรี่ ในขณะที่ไข่ดาว1ฟองเนี่ยจะให้พลังงาน160กิโลแคลอรี่ และไข่เจียว1ฟองให้พลังงาน240กิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งพลังงานจะแตกต่างกันเยอะมากๆเลย ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยทานไข่ดาวบ่อยๆ ทานไข่เจียวบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่ากินไข่ให้ได้ประโยชน์ก็คือผ่านกระบวนการปรุงโดยการใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะ อาจจะเลือกเป็นไข่ต้มก็ได้หรือว่าไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่และลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆเลย และมาถึงเคล็ดลับที่2นะคะ อยากให้พวกเราทานไข่สุกเท่านั้นนะคะ หลีกเลี่ยงการทานไข่ดิบนะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมโปรตีนจากไข่ดิบได้ และที่สำคัญถ้าว่าเราทานไข่ดิบเนี่ยมันยังไปยับยั้งการทำงานของไบโอตินหรือว่าวิตามิน B7 นะคะ อาจจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของผมร่วงผมหงอกก่อนวัยแล้วก็ผิวแห้งได้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยทานไข่ดิบความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียอย่างเช่นซาลโมเนลลานะคะ ซึ่งจะเป็นเชื้อที่จะทำให้เราเกิดอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นการทานไข่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เน้นทานไข่สุกเท่านั้นนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่3นะคะ ก็คือทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ขออนุญาตแยกออกเป็น2กลุ่มนะ ก็คือกลุ่มที่สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทานไข่ได้วันละ 1-2 ฟองนะคะ เป็นแบบนี้ได้ในทุกๆวัน ส่วนถ้าหากว่าใครที่อายุเยอะนะคะ อายุมากกว่า 60 มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันไขมัน อันนี้อาจจะต้องลดปริมาณลงนิดนึงนะคะ เฉลี่ยประมาณ 4-5 ฟองต่อสัปดาห์ และมาถึงเคล็ดลับที่4นะคะ ก็คือ ในกระบวนการปรุงเนี่ยอยากให้เลือกใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะอย่างเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกนะคะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดลดไตรกลีเซอไรด์ลด LDL ลงมาได้นะคะและเลี่ยงการใช้ไขมันทรานหรือว่าการบริโภคไขมันทรานนะอย่างเช่นพวกเนยเทียมครีมเทียมต่างๆนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะทำให้ LDL สูงทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะและเพิ่มความเสี่ยงของการอุดตันของหลอดเลือดด้วยเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่ 4 เลือกน้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูงก็จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดลด LDL ลดไตรกลีเซอไรด์ลงมาได้และสุดท้ายอันที่5นะคะก็คือเลือกทานเมนูไข่คู่กับผักนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราทานไข่เยอะเกินไปหรือว่าเราทานไข่ดาวเราทานไข่เจียวบ่อยๆเนี่ยไขมันในเลือดอาจจะสูงได้นะคะการทานเมนูเหล่านี้คู่กับผักเนี่ยมันจะช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะเพราะว่าในผักเนี่ยเขาจะมีกากใยหรือว่ามีไฟเบอร์ที่เยอะมากๆช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดและที่สำคัญเขาจะทำหน้าที่คล้ายๆฟองน้ำที่ดูดซับเอาไขมันที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารแล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นตัวช่วยในการลดระดับไขมันในเลือดที่ดีได้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะทานเมนูไข่แนะนำให้ทานคู่กับผักนะคะก็จะช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดลดระดับไขมันในเลือดได้ไวมากๆครบไปแล้วนะคะกับ5เคล็ดลับในเรื่องของการบริโภคไข่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดลดระดับไขมันในเลือดได้ไวแบบสุดๆเดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้างพวกเราไปทำกันทำได้ครบทุกข้อรับรองเลยจะสามารถลดระดับไขมันในเลือดได้ไวมากๆอันที่1เลือกทานไข่ต้มเป็นหลักหรือปรุงโดยการใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะอันที่2ทานไข่สุกเท่านั้นหลีกเลี่ยงการทานไข่ดิบนะคะเพราะว่าร่างกายไม่สามารถดูดซึมโปรตีนจากไข่ดิบได้และที่สำคัญการทานไข่ดิบเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนได้อันที่3ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถทานได้ 1-2 ฟองต่อวันนะคะส่วนถ้าหากว่าใครที่อายุเยอะมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันอันนี้อาจลดปริมาณลงเหลือ 4-5 ฟองต่อสัปดาห์นะคะและอันที่ 4 เลือกใช้น้ำมันในการปรุงเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงนะคะอย่างเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกและสุดท้ายอันที่5นะคะก็คือทานเมนูไข่คู่กับผักนะคะเพราะว่าผักเนี่ยมีไฟเบอร์ซึ่งจะช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะจะช่วยลดระดับไขมันได้ดีมากๆก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ